สิ้นสุดทางรักจริงๆแล้วนะครับสำหรับพระเอกดังอย่างหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์และนางเอกสาวอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์หลังจากที่หนุ่มนายครับออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนว่าทั้งคู่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วพร้อมยอมรับนะครับว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองโดยนายนะครับบอกว่าคุยกับแม่และใบเฟิร์นเรียบร้อยไม่ได้จบความสัมพันธ์แค่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนยังมีความรู้สึกดีๆให้กันเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดมีความเชื่อใจไว้ใจกันตลอดผมติดตามเรื่องกระแสข่าวเรื่องมือที่สามยืนยันว่าไม่มีแน่นอนตลอดเวลาที่เราคบกันอบอุ่นมากๆไม่อยากให้เอาไปขยายความต่อและแน่นอนครับคุณผู้ชมหลังการออกมาเปิดใจของหนุ่มนายณภัทรนะครับก็มีหลายคนเนี่ยไม่เคลียร์ครับกับเหตุผลต่างๆนานาและดันไปพุ่งเป้าที่แม่หมูพิมพ์ผกาอีกครั้งหนึ่งโดยมีการเข้าไปคอมเมนต์นะครับที่ อินสตาแกรม ของแม่หมูพิมพ์ผกาจำนวนมากถึงกระแสข่าวการจบความสัมพันธ์ของนายและใบเฟิร์นด้วยข้อความมากมายนะครับอาทิแม่ได้ลูกกลับไปอยู่ในอ้อมกอดเหมือนเดิมแล้วนะต่อไปก็กอดลูกไว้แน่นๆไม่ต้องปล่อยเขาไปไหนไม่ต้องให้เขาได้เจอกับใครไม่ต้องให้เขามีชีวิตของเขาให้เขามีแต่แม่และแม่นะครับเป็นกำลังใจให้ครับมีความสุขหรือยังคะที่ได้เห็นทั้งสองเลิกกันแม่เองก็ต้องคิดดูด้วยนะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแม่ตอนแรกรักและเอ็นดูใบมากแต่พอเขาคบกันมาจริงๆมาเป็นแบบนี้คนเขาก็ดูออกนะรักลูกก็ต้องปล่อยลูกมีชีวิตบ้างเขาโตแล้วเขาอยากมีครอบครัวอย่าให้ลูกอยู่แต่ในกรอบแฮชแท็กถ้าไม่ใช่เพราะแม่ก็ไม่เชิงนะแม่ทั้งที่เขาเพิ่งไปเที่ยวมีความสุขกันมาคิดหน่อยนะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าอีกอย่างนะทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองแม่เลี้ยงแม่มีพระคุณก็จริงแต่เราเป็นแม่เลี้ยงเขาได้แต่ตัวเรื่องหัวใจควรปล่อยเขาบ้างให้เขาเลือกมีความสุขในแบบของเขาเถอะในใจเขาไม่ได้อยากเลิกหรอกแต่แม่เป็นแบบนี้ซึ่งแน่นอนล่ะครับคุณผู้ชมข้อความมากมายหลากหลายที่เข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี ของแม่หมูพิมพ์ผกาก็ทำเอาแม่หมูต้องสวนกลับกันบ้างโดยแม่หมูบอกว่าอย่ารู้ดีรอแม่พูดบ้างโดยผู้ใช้อินสตาแกรมคนเดิมครับก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแม่หมูว่าจะรอฟังนะคะเห็นนะตอนแรกรักเอ็นดูใบมากขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ทางทนายเจมส์ซึ่งเป็นทนายที่แม่หมูให้จัดการดราม่าก่อนหน้านี้ครับก็มีการเคลื่อนไหวเป็นการโพสต์คำคมไว้ใน Facebook นะครับโดยระบุเอาไว้ว่าน้ำแดงไม่ได้หวานน้ำตาลต่างหากที่ทำให้มันหวานความรักก็เช่นกันความรักไม่ได้ทำให้ใครเจ็บปวดแต่ความทรงจำต่างหากที่ทำให้คนผิดหวังเจ็บปวดเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับประเด็นนี้หลายคนมีบทเรียนแล้วนะครับในเรื่องของการเข้าไปคอมเมนต์การไปแสดงความเห็นถ้าเอาให้ดีนะฮะรอแม่หมูพิมพ์ผกาออกมาพูดเองจะดีกว่าซึ่งต้องรอติดตามกันต่อไปครับ